มีน้องๆเข้ามาถามครูคาร่าเรื่องปัญหาความรักนะคะ ผมอายุ ยี่สิบสอง ปี แฟนผมอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ตรงนี้นะคะ เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ การนอนเรื่องในมุ้งเนี่ยนะคะ จะมีปัญหาไหมนะคะ ตามหลักความเป็นจริงแล้วนะคะ คือมนุษย์น่ะเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์นะคะ มี ตรงนั้นไว้เพื่อสืบพันธุ์นะคะ เรื่องของอารมณ์ตรงนี้นะคะ การแก้ไขคนที่ อายุเยอะกว่า ผู้หญิงที่อายุเยอะกว่า จะต้องได้รับการกระตุ้นที่ถูกต้อง เธอถึงจะมีอารมณ์ร่วมนะคะ แต่ถ้าเธอ มีการร่วมเซ็กแล้ว ตรงนั้นกีเธอแห้ง เธอฝืด เธอเจ็บนะคะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้เธอไม่อยากจะมีเซ็กกับน้องนะคะ เพราะฉะนั้นน้องจะต้องสอบถามเขานิดนึงว่าเขาไม่มีอารมณ์ร่วมนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ ตัวช่วยมันมีอะไรบ้างนะคะ ตัวช่วยจะมีอยู่ทั้งหมดสองวิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยก็คือวิธีตามธรรมชาตินะคะ ก็คือการกระตุ้นสมอง การกระตุ้นสมองให้เกิดความอยากอ่านะคะ กระตุ้นสมองที่เกิดความอยากสมองลัมบิกตรงที่ สมองในส่วนของอารมณ์นั่นเองนะคะ จะมีอารมณ์อยากกินอยากนอนอยากเซ็กพวกนี้นะคะ จะต้องไปกระตุ้นตรงนี้ โดยการที่ กอดสัมผัสเธอก่อนนะคะ มีการหยอกจุกจิกจุกยิกอ่ะมีการเล่นปูไตเหมือนสมัยก่อนที่เขาบอกนั่นคือการกระตุ้นนะคะ การกระตุ้นให้เธอมีอารมณ์ทางเพศ ให้ตรงกีเธอนั้นฉ่ำเสียก่อนนะคะ ค่อยมีอารมณ์ร่วม ค่อยไปร่วมหลับนอนกับเธอนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณมีอารมณ์แล้วคุณก็จะกอดแล้วคุณก็จัดการตัวเองให้เสร็จเลย แต่เธอน่ะยังไม่เสร็จ แต่เธอน่ะยังเจ็บยังแสบอยู่เลย ตรงนี้มันเลยทำให้เธอน่ะเบื่อ เรื่องของการมีเซ็ก แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณหมดรักคุณนะคะ มันก็จะเป็นปัญหาตรงจุดตรงนั้นแค่นั้นเอง จงไปแก้ไขนะจ๊ะ วิธีที่สองก็คือใช้ตัวช่วยนะคะ นวัตกรรมตรงนี้มีเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องของการที่มีเซ็กร่วมกันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งมีอารมณ์แต่ไม่มีน้ำมันฝืดมันแห้งตรงนี้ก็จะมีเจลตรงนั้นช่วยไปหล่อลื่นให้ ตรงกีนั้นมีความหล่อลื่นเมื่อมี กีหล่อมันหล่อลื่นมีน้ำหล่อลื่นเนี่ยตรงนั้นมันเกิดการเสียดสีที่มันละมุนขึ้นจะทำให้เธอนั้นมีอารมณ์ร่วมด้วยนะคะ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะคะ ในเรื่องนี้นะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาแล้วอยากจะสอบถามครูคาร่านะคะเม้นปัญหาบอกหรือว่า inbox ไปที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะคะ add ไลน์มาคุยกับครูคาร่าโดยตรงนะคะ หรือเวลาที่ครูคาร่ามีคลิปใหม่คลิปดีๆใดๆครูคาร่าก็จะส่งตรงถึงมือถือมือถือของคุณเลยนะคะได้รักครูคาร่าจ้า